แต่ถ้าพลังชีวิตเราดีเนี่ยมันจะเป็นการเยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดี นะเป็นอย่างดีก็คือ การ เยียวยาตัวเองในเรื่องของ ความสำเร็จในทางโลกด้วย แล้วก็เยียวยาในเรื่องของสุขภาพด้วย นะเยียวยาในเรื่องของความสมดุลทั้งกายทั้งใจเราเนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสมดุลหมดเลย ดังนั้น เราก็ต้องมาเข้าใจว่า พลังตรงนี้มันพลังงานมันตรงนี้มันมาจากไหนมันก็มาจาก ธรรมชาตินี่แหละนะ พลังชีวิตเนี่ย มันมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายนะบางที่ก็ เรียกว่าชี่บางที่เรียกพลังชีวิตบางที่ก็เรียกว่าปราณเนี่ย นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขา จะเรียกว่าเป็นพลังที่เป็นเขาเรียกอีเทอร์นะ อันนี้มาสเตอร์เคยพูดบ่อยอยู่เนาะแต่เรามองไม่เห็นแต่มันเป็นพลังงานที่มีอยู่จริงๆนะ อันนี้เป็น พื้นฐานที่เราควรจะรู้นะ ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็คือพลังงานนั่นแหละนะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ใน ศูนย์พลังงานของเราเนี่ยที่เราแบ่งเป็น7จักระเนี่ย นะมันก็มีอยู่ ตั้งแต่จักระที่1จักระแรกๆเลยนะก็คือจักระบริเวณที่เขาเรียกก้นกบเนาะ เอาง่ายๆเลยนะมันต้องจะอธิบายแบบ ธรรมดาธรรมดาจักระที่1จักระสีแดง นะเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของพลังชีวิต ตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับระบบของการ ขับถ่ายเรื่องของอัตตาตัวตน นะ การเชื่อม กับจิตใต้สำนึกอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้เป็นจักรที่1เนี่ยที่บริเวณก้นกบนะแล้วสูงขึ้นมา ก็เป็นจักระที่2มาสเตอร์จะไล่ไปเลยนะ จักระที่2เนี่ยมันอยู่ใต้สะดือตรงนี้ก็เป็นจักระ สีส้ม สีส้มนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิด นะ ความคิดพลังสร้างสรรค์ต่างๆนะจากที่3สีเหลืองนะ มันเป็นเขาเรียกว่าจักระที่เกี่ยวกับ ความคิดที่เป็นปัจจุบันขณะ นะ ปัจจุบันขณะเนี่ยนะ มัน อยู่บริเวณท้องใช่ไหมจากนี้มันจะอยู่บริเวณท้องนะ นี่มันจะเกี่ยวข้องกับลมหายใจจะเกี่ยวข้องกับปราณ เวลาเขานั่งสมาธิเห็นไหมเราจะนั่งสมาธิให้อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับสติเนี่ย ในเวลาหายใจเข้าให้ท้องพองเนี่ย หายใจออก ท้องยุบเนี่ยยุบหนอพองหนอเนี่ยเขาจะใช้ จักระที่3เนี่ยนะ ให้อยู่กับเป็นปัจจุบันขณะเป็นการเจริญสติอะไรต่างๆตรงนี้นะ แล้วก็ ไปจักรที่4จักระที่4เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ การเอาชนะใจตนความเมตตาต่างๆตรงนี้นะ มันก็เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกความรักความอภัย นะ ความที่เอาชนะตัวตนเราได้ก้าวข้ามอัตตาตัวตนไปได้ตรงนี้เนี่ยมัน เวลาที่เรารักใครอภัยให้ใครได้มันก้าวข้ามอัตตาตัวตนใช่ไหมไม่มีอัตตามันเป็นมีการอภัยเสมอ นะ จักระต่อไปก็เป็นตรงลำคอเป็นสีฟ้าๆนะ เมื่อกี้จาก หัวใจก็เป็นสีเขียว สีฟ้านี่ก็เกี่ยวกับ เรื่องของ ลมหายใจ เรื่องของปาก ลิ้น สื่อสารไอ้ตรงนี้เกี่ยวกับการสื่อสาร เสียงออกจากลำคอเห็นไหม เนี่ยการสื่อสาร นะ ฉะนั้น เราจะพัฒนาคือการสื่อสาร กับคนอื่นหรือว่า ถ้าเวลาจะมีพลังลบตรงนี้เวลาตรงนี้เป็นลบนะพลัง ไม่สมดุลตรงนี้นะ การสื่อสารกับคนอื่นเนี่ยเราจะคุยคนอื่นก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่าบางทีคนอื่นก็พูดมาแล้วเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เรากลายเป็นคนที่ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวไปเนี่ยการสื่อสารจะไม่ค่อยดีในตรงนี้นะ ไปจักระที่ บริเวณ ตาที่สามนะตรงหว่างคิ้วตรงเนี้ย ก็เป็นสีน้ำเงิน นะจักระที่6เนาะ อันเนี้ย เป็นดวงตาแห่งปัญญาจินตนาการ เนี่ย ที่เขาเอามาใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะใช้ตาที่สามตาที่สามเนี่ยมันเชื่อม อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าเรา MSR เนี่ยคือถ้าตาที่สามเปิดพวกเนี่ยมัน resonance เลย ถ้าตาที่สามเราเปิดปุ๊บเนี่ย resonance เลยเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นไปเลย เราไม่ได้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะ เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของการ สมาธินะ ความฝันที่เป็นจริง นะ แล้วก็ คนที่ ไอ้ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์ต่างๆอะไรต่างๆด้วยเนี่ย แล้วก็คนพวกนี้จะจำความฝันได้แม่น แล้วฝันอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นจริงมันจะเป็นลางบอกมันเป็นเหตุบอกเหตุเรานะ อันนี้ก็ เป็นจักรที่6เนาะที่จักรที่7เนี่ย เป็นจักรที่สีม่วงเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยนะก็จะควบคุมทั้งหมดทั้ง7จักรนี่แหละ ก็ไม่ได้คุมนะ แต่ว่า คือสื่อสารได้หมดทั้ง7จักรนี่นะ ที่สื่อสารกับ ภายนอก พลังภายนอกหมายถึงว่า อีเทอร์หรือว่าเป็นพวก อีเทอร์เนี่ยมาสเตอร์เคยอธิบายมานานแล้วนะ ชี่ปราณต่างๆที่อยู่ภายนอกจักรวาลชี่ของจักรวาล นะครับพลังจักรวาลอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยนะแล้วก็ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายเนี่ยนะหรือว่า เนี่ยพวกเนี้ยก็จะผ่าน บริเวณศีรษะเราตรงกลางศีรษะเราเลยนะ